สวัสดีครับ พบกับรถมือสองของ Master นะครับ วันนี้ครับจะมาแนะนำรถที่ยอดนิยมอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Toyota CH-R หนึ่งจุดแปด Hybrid ตัว Mid นะครับ ตัวนี้จะเป็นโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับ ผมจะพาชมรอบๆคันก่อนนะครับ ว่าคันนี้ อาจะสวยขนาดไหนนะครับ คันนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ นี่นะฮะดูรอบคันด้านข้างก่อนนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นไฮบริดนะครับ ก็มาดูสัญลักษณ์โลโก้ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นโลโก้ของ Toyota นะครับ ก็จะมีเป็นอ่าสีฟ้าครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ไฮบริดนะครับ มาดูไฟด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็จะมี ตัว ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ เป็นไฟเลี้ยวเส้นตรงนี้นะครับ เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ การส่องสว่างของไฟนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นของเอ็นไกลนะครับ รอบคันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับ เป็นรถห้าประตูนะครับ นะครับ ความสวยของตัวรถรอบๆคันกันนะครับ เนี่ย ดูด้านท้ายนะครับ จะมีกล้องท้ายนะครับ แล้วก็เปิดฝาท้ายดูนะครับ นี่ฮะ ท้ายก็กว้างนะครับ สามารถพับได้นะครับ สี่สิบ หกสิบ นะครับ ตัวนี้นะฮะ ดูนะ มีถาดรองท้ายมาให้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ไปดู ด้านข้างนะครับ นี่ครับ ดูไฟท้ายนะครับก็จะเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเบรกนะครับ เป็นเป็นเส้นไฟ light guiding นะครับ ก็เพิ่มความชัดและส่องสว่างชัดเจนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปชมในเรื่องของห้องเครื่องยนต์นะครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็น หนึ่งจุดแปด นะครับ เป็นอ่าไฮบริดนะครับ ตัวนี้ก็จะผสมการใช้งานเครื่องยนต์กับมอเตอร์นะครับทำให้ประหยัดพลังงานนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะครับ นะ ตัวรถก็จะเป็นสภาพเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับนี่ฮะ ดูในส่วนของภายในตัวรถนะครับ แผงคอนโซลข้างก็จะเป็น two-tone นะครับ สวิตช์ปรับกระจกนะครับ ก็จะเป็นอ่าออโต้ทั้งสี่บานนะครับเนี่ยจะเป็นสวิตช์มีสัญลักษณ์ออโต้นะครับ ทั้งสี่บานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปรับ กระจกด้านซ้ายด้านขวานะครับ พับกระจกข้างๆนะครับ มาดูในส่วนของตัวเบาะนะฮะนี่ฮะ เบาะก็จะออกแบบมาให้โอบกระชับนะครับ แบบ bucket seat นะครับ ตัวนี้ มาดูส่วนออปชันภายในคอนโซลนะครับ พวงมาลัยนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ Cruise Control นะฮะนี่นะปรับ Cruise Control แล้วก็ระบบ Multifunction นะครับ ปรับ ที่พวงมาลัยทั้งหมดได้เลยนะครับ นะครับมี push start นะครับ เลขไมล์นะครับคันนี้นะครับจะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรนะครับ ดูความเนียนรวบเรียบหรูของภายในคอนโซลด้านหน้านะครับ สะอาดนะครับ ไม่มีร่องรอยนะครับ พร้อมใช้นะครับ ตัวแอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะครับ พร้อมหน้าจอนะครับ นี่นะฮะ ไหนๆครับ สวยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปสรุป ให้ทีหนึ่งครับผม ครับผมก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ก็มาสรุปกันให้ทีนะครับสำหรับ Toyota CH-R หนึ่งจุดแปด Hybrid ตัว Mid นะครับ เป็นโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยอดจัดไฟแนนซ์นะครับ สามารถจัดได้เต็มนะครับ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษนะครับ คันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดหกเก้า เท่านั้นนะครับ ลูกค้าที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนเลยนะครับผม อ่า ลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ Toyota CH-R คันนี้นะครับ เป็นระบบ Hybrid นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมขายของ Master Certified Used Car นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ